หนึ่ง แต่ หลังจากมีนี่ ฉันก็ไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ถึงแม้ยังเป็นฉันคนเดิมไม่รู้คุณใส่อะไรลงไปแต่เอาเป็นว่าขอไปตลาดแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมานะ
เป็นอะไรไป วันนี้นายดูเหนื่อยๆแล้วคงจะลำบากเพราะพ่อแม่ไม่อยู่สินะ ถ้ามีอะไรที่ฉันช่วยได้แล้วก็บอกฉันมาได้เสมอเลยนะ
พูดอะไรนะไม่เห็นจะเข้าใจเลยตื้อเก่งน่าดูนะคะฉันน่ะไม่เคยฟังเพลงแนวนั้นหรอกนะคะมันเบายังไงล่ะขาดความลุ่มลึกยังกับกึ่งร้องกึ่งเล่น
โถ่ ฝีมือต่างกันขนาดนี้เชียวเหรอเนี่ย มันอะไรกันนักหนานะ เหลือเวลาไม่เท่าไหร่ก็จะเที่ยงแล้วพวกเราไปกันเถอะนะ เมื่อกี้เนี่ยฉันแตะได้แล้วนะแต่คราวนี้ต้องแยกให้ได้
นักกายภาพคนเก่าบอกว่าคุณหมดกำลังใจต่อสู้เขาพูดถูกไหมคะ คุณรู้นะคุณยังเป็นคนเดิมกับแชมเปี้ยนนวมทองอายุยี่สิบสองเหรียญกล้าหาญอัฟกานิสถานคนคนเดิมเราไปเดินเล่นกัน
เอง ก็เล่นพละไม่ได้เหรอคนแม่เสียทันทีหลังจากที่คลอดผม เลยไม่ค่อยกลับหรอกผมเดินเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยก็คนที่เคยพบจู่ๆก็ตายไป แล้วก็ ในรูปจบการศึกษา ก็ถ่ายติดเด็กคนนั้นด้วย แค่นั้นล่ะ
ฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน ฉันเองก็อายเหมือนกันนะที่ต้องพูดเรื่องแบบเนี้ย สำหรับฉันเธอน่ะ เป็นเพื่อนคนสำคัญที่สุดเลยนะฉันก็อยู่อย่างโดดเดี่ยวมาตลอดไม่เคยมีเพื่อนเลยสักคน
ฉันจะบอกให้หน่อยก็แล้วกันนะเออเนี่ย ไหนนายลองหมุนน้ำให้ดูหน่อยสิซ้ายกับขวา แล้วนึกภาพให้หมุนไปทางไหนล่ะ ที่จริงก็ต้องฝึกให้ลองผิดลองถูกเองถึงจะเป็น master ในวิชานั้นนะ
นี่ก็เทอมใหม่แล้วพอลองทำแล้วเดี๋ยวมันก็อยากทำเองตามธรรมชาตินั่นแหละนะความอยากทำก่อนจะได้ทำเหรอ ยังไงก็ต้องลองทำดูก่อน
สุดท้ายนั่นมันจุดประสงค์ส่วนตัวเห็นๆเลยนะแล้วตกลงว่าเธอเป็นใครกันแน่เนี่ยฉันก็รับมาได้เพราะเธอนะ ก็ขอบใจมากนะ
เออขอโทษนะคะ ว่าคุณกำลังคุยกันอยู่แท้ๆแต่ว่าฉันก็เข้ามาขัดจังหวะหรือว่าฉันรีบร้อนไปหน่อยจะลืมของขวัญบรรษาที่จะมอบให้คนสำคัญนะคะ ค่ะของขวัญ ฉันลืมเอามันมาด้วยนะคะ
เออทุกคนครับอรุณสวัสดิ์นะฤดูใบไม้ผลิแล้วและมีการศึกษาใหม่ก็เริ่มขึ้นแต่อากาศช่วงนี้ก็ยังหนาวอยู่เลยนะเอ่อเย็นหัวรักษาสุขภาพกันอย่าให้เป็นหวัดนะลูกหลานเอ้ย
ฉันอุตส่าห์ไปขอกับหัวหน้าเพื่อให้ได้งานครั้งนี้เลยนะคะก็ความบันเทิงบนโลกนะ่ะมันดังไปทั่วทั้งจักรวาลเลยนี่คะถ้าจับไม่ได้ก็ไม่ผิดกฎหมายหรอกค่ะ
ช้าชะมัด ไปกันเถอะก็นายชอบมันนี่แล้วจะให้ฉันพูดอะไรล่ะฉันยังไม่ได้บอกสักคำเลยนะว่าไม่เชื่อเรื่องพวกสิ่งลี้ลับถ้านายบอกว่ามีมันก็คงจะมีนั่นแหละ
สหายรอบๆตัวมีแต่นักสู้ แต่ว่าชายคนนี้มาแปลก เขาพยายามหลบเลี่ยงการต่อสู้ตลอดเพราะรู้ว่าจะชนะ ฉันเป็นทีมอเวนเจอร์ส
นายเองก็เจอเรื่องแย่ๆสินะ อยู่ใต้ชายคากับพวกประหลาดนั่น ต้องอดทนอดกลั้นไม่ให้เสียสติตามไปด้วยสินะ เลิกเป็นพระเอกได้แล้วนายน่ะ ชอบพาพวกเพศเมียเข้าห้องตลอดเลย
ว่าแต่เป็นบ้านที่สวยมากเลยนะคะเนี่ย ห้องรุ่นพี่ก็บรรยากาศดีน่าอยู่มากเลย แหม ก็เตียงรุ่นพี่ออกจะนุ่มนุ่ม
ออกแถลงการณ์ในนามของพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์